สาม
นี่ไงเอ้า
หน้าหน้าตาย
สะดุ้งเลย
อุ้ยอ้ามอ้ามอ้ามโดนสองตัว ตะวันเอเคตายยิงได้ป่ะยิงได้ป่ะยิงได้ป่ะมันเจ็บเอเคแล้ว
ตายว่ะ ตายว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ที่เห็นมาตอนแรกอ่ะ
ตายตายตายเบิ้ลหัวตาย
ไว้
เหลือตัวเหลือไปทอดหลังกู ยิงได้ป่ะยิงได้ป่ะยิงได้ป่ะ
เจ็บเจ็บ
ตายป่ะวะ
Riding like a biker, should've known that shorty gone trick. Ballin' like a Michael, finna pass it to my whole clique.
มันเห็นเหรอ
Catch a lion if she
มาแล้วพี่ทีมาแล้วมาแล้วหน้าพี่ฝั่งฝั่งไอ้ฝั่งเดิมเลยฝั่งเดิมเลยถนนถนนสองตัวถนนสองตัวถนนสองตัว
ฮอมานะตะวัน
ยังไม่ออกนะ เหมือนมันกลัวว่าเราดักอ่ะเหมือนมันกลัวว่าเราดักอ่ะ
ที่ฮอมานะ
พี่เห็นไหม
พี่ไม่เห็นพี่ตั้ง marker ฟีดอยู่พี่กลัวโดนยิง เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจุดตัวขาว
ใช่ใช่สองตัว ออกแล้วนี่ออกแล้ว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 
มีฮอด้วยนะ
เราลงลงเราลงลงเราลงลงออกฝั่งไหน
สามตัวสามตัวฝั่งพี่ทีข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่
ตัดช่วยได้ปะช่วยได้ปะช่วยได้ปะกูโดน
เล่นเล่นพี่ทีเล่น
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายอีกตัวนึงอีกสองอีกสองอีกสอง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเยอะมาก
เจ็บเจ็บตัวนึงตะวัน
ตายหนึ่งตายหนึ่งเดี๋ยวตัวเดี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 ยว
ตาย
เจ็บเจ็บ
ตายตายหัวหมาป่าตาย หัวแตกหัวแตกเห็นแล้ว
ไปแล้วอ่ะผม
เห็นปะ
หัวแตก
เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยไม่พูดไม่จาเลย
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ ตาย <laughs> มันย่องมา
น็อก
ตายหนึ่ง เลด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 
เลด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  เนี่ยแซมบอกเลยว่าแซมไม่มีคำว่ากันเนี่ย
เรียกอาร์มดิเรียกอาร์มดิเรียกอาร์มดิ
ผมไม่เอามา
มันจะรัวบ้องงั้นเนี่ย เลดแล้วเลดแล้วเลดแล้วตัวมัน เลดแม่มาแล้วมาแล้ว
โทรไม่ได้พี่ต้องโทรพี่ต้องโทรผมโทรไม่ได้อ่ะ
ได้ได้ได้พี่โทรให้ มันสมองเรามันไม่ให้เรายิง ของติวมีเอฟวันมีน้องชิว เอาก่อนทำไม่ตายนะ
มัน เออเล่นรอบบ้าน
ได้ได้ได้
มันเจาะกำแพงอีกใช่ไหมแต่มันเจาะอะไร
มันเจาะเตา มาแล้วมันมาสมใจเลยเยอะปะ เหลดเตาแล้วนะเหลดเตาแล้วนะตอน มันตั้งบ้านแคมป์ตอนไหนวะทำไมกูไม่เห็นวะ
มันสร้างไกลมันสร้างไกลไปสร้างไกลมันสร้างไกล
มีบ้องไฮอ่ะบ้องไฮวันมาเลย
อยู่ในห้องอันนี้ตอนนี้
อ่ะมามาเลดน้องเข้าเกมน้อง พี่ต้องออกไปปาดปะเลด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  ตายหนึ่งตอน
ตาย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 
ตายหนึ่ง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 รีบเข้ามารีบเข้ามา เย้ยลง ว้า โล่งจัดกูโล่งจัดเลยตรงเมื่อกี้ ต้องติวอ่ะเยี่ยโล่งโจ้งเลยตะวัน
เซตปืนเซตปืนอยู่นั่นหมดเลยอ่ะ
ต้องไปเล่นรอบบ้านรูเราเยอะน้องใจเย็นน้อง
งั้นผมเอาบ้องแอบอยู่
ติดป้อมปืนอย่ามาติดป้อมปืน
Batman black, new bands, no robbing. Racing on the track and the beat just hopping.
ซิวไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
Been a little menace like Dennis, no robbing.
โล่ง โจ้งเลย
Whipping in the kitchen, but the shit not rhyming. Shit on fire, out of my shine, out of my money, out of my mind.
ยิงไม่ทันเลย เหี้ย
Pulling with hundreds, I can never drop dimes. If I pull up on the track, I ain't got a stop sign.
มันอยู่ใต้ตีนตอนนี้มันอยู่ใต้ ตีนเอาไอ้บันมาปาได้เนาะ
Sheesh, wait. I'm on one.
เคลียร์ป้อม ปืนติดป้อมปืนอยู่
She throw it back, then I'ma let her pull a shotgun. Pull it with the crack and I'ma whip it till the pie done. Take a little snack, I'ma flip it till I got one.
ปืน เอ๋มากเลย
Miller when the top comes, Willow when the drop comes. Used to be a villain, now I'm chillin' when the cop comes. Bustin' with the bench, trying to steal how you got some. She wanna dance, so I
มันตายมันตายมันติดป้อมปืนตอนมันตายเยอะตอนมันตายเยอะตอนมัน
ผมตายป่ะ
Brand new. Running on the money, really gotta get it
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
through. Cutting up the green, I never talking
ตายหนึ่ง
โคไปโคไปเราเราเรา
about no bamboo. You calling me
โคไปโคไปโค
เราเกิด
queen, I'm the king, you the damn fool.
ไปซิวได้ซิวได้มันอยู่ข้าง นอกมันยังไม่เข้าได้ติดป้อมปืน
Damn fool.
เราเกิดเราเกิดเรา เกิดเราเกิดเราเกิดเราเกิด
Hands full, couldn't get a hand out, now I got my hands full.
ชิวชิวชิว
Pocket looking fatter, it already got my pants full.
ชิวไหวไหวไหว
Drew up my plan, I ain't even need a
เนี่ยมาดิกูยิงตาย สามแล้ว
มันติดป้อมปืนมัน
pencil.
ตายป้อมปืน
Black bands,
เราเราเราดู
เยอะมาก
ตัวมาเติมเราดูตัวมาเติมเราดูตัวมาเติม
brand new. Switching on my people, what I can't do.
เรายิง ไก่เรายิงไก่
Pulling with a baddie out of Cancun.
ยิงไหม คิวยัง
Yeah, I know the haters see me winning, but I can't lose.
ซิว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 
And I can't choose, no, I can't pick.
แต่ยังไม่ซิวห้อง บิวนะ
What I'm about to rock up on my damn flick.
ยังห้องบิวกูหวงเหวงเลยเยอะซิวก่อนดิ
Dripping like I'm walking the Atlantic, damn chick. I know that you bad, but you friend thick. Uh, perked up, flexed out, really checked out.
โอ้โหตาย
Came from the bottom, now my people show respect now.
ตัว เปล่าเก็บปืนยิงเหี้ย
Spot 'em, then he gotta make you really wanna check now.
ยิงมาดิ อ้ำมันตายเยอะมันตายเยอะ
Birdie in my coupe and she wanna get it pecked out.
โอ้ติดไม้ มันติดไอ้นี่อยู่มันติดเป็นไม้ไอ้นี่อยู่ ตายตายตาย ตายตัวว่างตายตัวว่างตายตรงบิวเลยตรงบิวเลย
Batman black, new bands, no robbing. Racing on the track and the beat it just hopping. Been a little menace like I'm Dennis, no robbing.
โอ้โห มีตัวหนึ่งไอ้เหี้ยมองไม่ เห็น
Whipping in the kitchen, but this shit is not rhyming. The shit is on fire. Out of my shine, out of my money, out of
อ๋อพี่ เก็บของเฮ้ยมัน ปีนขึ้นมาแล้วนี่
มัน ปีนไปแล้วมันปีนไปแล้วนะระวังนะอย่าเปิดประตู
my mind. Pull away hundreds, I can never drop a dime.
มั่วซั่วนะ
If I pull up on the track, I ain't got a stop sign.
ดาดฟ้า เหรอ
มันเริ่มปีนแล้ว มันเริ่มปีนแล้ว
Sheesh, wait. Let the haters hate, I'ma keep a hundred, but you only rockin' eighty-eight.
ฝั่งฝั่งที่มันเลด มามันอยู่ ฝั่งเลดอะ
Tucking on the tussle, now I'm about to get a bellyache.
ปีนอยู่ รอบบ้านแล้วนะตอนนั้น
Shorty brought the cake, so you know I gotta celebrate.
ตาย
Spit it so sick, but they wonder why I medicate.
ตายไหนตอนรอบรอบบ้าน
Whip so slick, let her ride and then accelerate.
เหรอ มีอีกนี่
Capping on your album, I just need to set the record straight. Got a magic stick, now lil' mama wanna levitate. Ballin' like magic, they all on my Johnson.
ตามปาไปปา
Spraying on the beat and I ain't using the Thompson. Calling her back and she all on my conscience. If she wanna leave it, then I hit up other options.
ผมต้องการว่ายิงมากพี่ ต้องการว่ายิงคนมากตอนนี้ผมจะได้ซิว
Bitches, they be betting on me like I'm
โนซิวอะ
พี่พี่พี่ก็รอซิวอยู่ไหนเฮีย
in an auction. Purple what I'm sipping on, I'm feeling, feeling nauseous.
ยิงเลยพี่ยิง เลยผมซิวเองผม
Gotta move cautious, never take losses.
ซิวเองผมซิวเอง
How the fuck you real when you moving with imposter?
ไฟมันโอ้โหติดไฟซิวไม่ได้นะ
ตายตายตาย
พี่อ่ะนั่นเลย
ตาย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 
เฮ้ยยิงสวยพี่ยิงสวยสวย
ตายเยอะมากตายเยอะมากอ้ำ
โอ้ข้างล่างข้างล่างซิวไม่ได้เออ
เออมันยิงไฟมันยิงไฟมันต้องยิงก่อนเล่นไม่ได้เลย อามยิงเลยดิอ้ำเยอะมากอ้ำ
ไอ้หนึ่ง
ตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วมีอีกมีอีกมีอีก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วข้างบ้านตาย เหลือระยะไกล โอ้จะขอเอ้ยจะปั๊มก่อนเนี่ย
ไม่ไม่ให้ซิวเลยไอ้เหี้ย
Yeah. This beat too dumb, got us bumping like some retards, pulling with the bars, putting
พี่ผมนะผมนะผมนะ
มันอยู่หลังบังเกอร์
snitches in the E R, foreign be the cars, it don't matter if the deal far, swerving and turning, we blast it the beat hard.
อ้ำเก็บ ปืนยิงมันก่อน แถวๆนั้นนะ มี
Beat too dumb, got us bumping like some retards, pulling with the bars, putting snitches
เนี่ย
ตอนนี้ มันทำอะไรไม่ได้ต้องรอติวแต่
in the E R, foreign be the cars, it don't
ตาย
สวยสวยสวย
matter if far swerving and turning, we blast
ตาย
เขารอไม้หายอ่ะ
it the beat hard.
รอไม้อ่ะ
Serving and earning, we trying to
ไม้
รอไม้อ่ะมันเขารอไม้ยิงนั่นอ่ะ
get a bag. This ain't third grade, but they chasing my tags in the back of a cap that plugs with the
ไอตัว ชุดเขียวตายแล้วนี่ไงอุ้ยเดี๋ยวป้อง ป้อง ป้องเยอะมาก
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยิง
dabs.
แบกเข้าแบกเข้า
เก็บเก็บเก็บผมยิง
Next to the drip, other rappers
บ้านแบกเข้าบ้านแบกเข้าบ้าน
เองผมยิงเองเก็บเก็บเข้าเก็บเข้า
rock fast. Other rappers, my Belinda delirious, serious.
เก็บแล้ว กูไม่รู้ ไอ้เหี้ย
Plotted to the top like some pyramids, serious.
กูมา
Bought it off the lot, now they fearing us, serious.
ได้
She hearing us, your bitch,
ติวได้ ปะติวได้ปะโคให้อยู่
ดูให้หน่อยนะดูให้หน่อยนะดูให้หน่อยนะ
she a fish, it's hilarious. Lock on my thoughts, which I'm finna. T V's gonna see me, we really on top.
มันยิงท นายจากบ้านมันนะเหี้ยกูไม่มี ทนาย
Easy, no
เอ๊ะทำไมตัว
ยิงสวน
peasy, I'm feeding them crops.
นี้มันติวไม่ได้อ่ะ
I'm dreaming of B Bs, they'll see when I
เออพี่ก็บอกอยู่มันเป็นอะไร ไม่รู้ ตายตายเอเคตาย เก็บเก็บเก็บพี่เก็บ
on top, bitch, what the fuck you thought? Ops gon' stop when they see me on the block. Backtrack, back home, trap mode for the cop.
นะ
Ye ain't none,
อยู่ที่ผมรอ แบบ
you ain't really none. Y'all ain't even none, turn nothing into stunting. You ain't really none.
ตายตายตายตัวบ้องตาย
Jeezy been a hundred, running up a hundred money pile like a summit. You ain't really none, why you walking like something?
ตายตาย ตายตัวบ้องตาย
You ain't really none, fuck what you got coming.
ฮัลโหลตาย สองแล้ว
Ace fully blunted, bud louder than a trumpet.
หาหาจะห้ามหา หินนะครับกระสุนให้
Punch it, order going over when I puff it.
มันครับ
เหี้ย
เราหมดแล้วเราหมดแล้ว
Fuck it, punching going down like a plummet.
จัดให้แป๊บนึง
ตายตายเยอะมาก
Cut it, why you out here flexing on a budget?
ตัว บ้านตาย
Ooh, crank it up a hundred if I'm coming through.
กูนั่งโคบศพเลยมาดิ
Pulling as the plug, no socket.
อันนี้
Fuse, electric,
ตัวบ้องตาย
psychedelic. Finna down a vial before I ever get arrested. Spitting eight mile while your ghost
ตาย บนหัวตาย
มัน มีมันมีได้ไง
rated set it, set it. Pussy ass taking all the credit.
โอ้ยโอ้ยแต่มันจะตายแล้ว ไอ้เหี้
God damn, no.
ยกูโดนไพทอนยิงตายจ้ะ
จบกันทุกคนอย่างนี้
เย้ยมันจะตายอยู่แล้วตัวบ้อง
ตาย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 หนึ่งตาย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 
สวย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  ไหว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 
มาเด้มาเด้ลงมาให้ใครนี่ใครใหญ่นี่ลูกซองกดอยู่
กูซิวอ่ะ
Beat too dumb, got us bumping like some retards.
ไอหนึ่งลูก ซองตัวเติมตายหนึ่งตัวเติมตายหนึ่ง
สวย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 ตะวัน
Pulling with the bars, putting snitches in the
ลูกซองโกงมากทุกคน
โคไปก่อนนะ
E R.
ลูกซองโกงมาก
Foreign be the cars, it don't
โคไปนะโคไป
ผมผมรีของผม
matter if the deal far swerving and turning.
รีของไม่มันให้มันเติมให้มันเติม
We blast it the beat hard. Beat too dumb, got us bumping like some retards.
มันมันเอา เอ เคไปไหนหมดวะเหี้ย
Pulling with the bars, putting snitches in the E R. Foreign be the cars, it don't matter if he far swerving and turning.
พยายามตัดตัวเปล่าไว้น้อง เหมือนมันเริ่ม
We blast it the beat hard.
ตายกันแล้วอะ
ไม่ได้จัดตัวป่ามันไม่มีของจะเล่นกูรีบ
Molly got us started, rolling retarded.
มาเล่นฝั่งแล้วมา
มาหมดแล้ว
Pills in the pre, not a pun on my target.
เล่นทางฝั่งกันแล้ว
Wrist so froze, shit be coming from the Arctic. Flow, blow, flames,
ตายปะ
ตายอีกหนึ่ง
now your boy get charged for arson. Pass it at the bargain.
ตายอีกหนึ่งตัวเติมตายหมดเลยตัวเติมตายหมดเลย
High up with the Martians.
ได้บ้องจริงได้
ตัวเด็ก
Streets be a
บ้องจริงได้บ้องจริง
ตายหมดเลย
jungle and your boy, boy Tarzan.
สวย
Hustling, humble, but winning like the Spartans. Narcan, my boy ODing in the garden. Pardon, the fuck these pussies think they started with the hardest on the charter.
มันเก็บ เอ เค พี่ไปไหนวะตะวัน
Spin smarter, running farther on the
นี่นี่นี่พี่พี่
มันวิ่งข้างล่างมันข้างล่าง
Carter to the game. Need a
อยู่นี่อยู่
มันวิ่งข้างล่าง
barter in the
นี่อยู่นี่
มาบอกว่ะดีๆเรา
change.
ได้
Flow
บอกอ่ะ
แล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วมีกระบอกหนึ่ง
insane, I'm the father of these lanes. Golden age, going harder every day.
ไหวไหมไหวไหมถาม
Smoke to the brain, blow, ganja maintain.
ว่าไหวไหม
I'ma pull up an A
เฮ้ย easy
เอ้ย
sip till I feel waves. Wait, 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 this blunt feeling late.
โอ้ยจบจบจบอย่างนี้
กูด กูเด็กวินว่ะเออจีเขาหน่อยไปกูเด็กวินด้วยว่ะไอ้เหี้ย
โอ้
จีจีให้มันดิจีจีให้มันดิขอเต็มก่อนนะสูงไปปะวะ
ส่งไปลงอีกนิดนึง
ไปไปไปซัดเลยซัดเลยกะสูงๆหน่อยนะ
ประมาณไหนเรียงไหน
เลยฟ้าประมาณนิดนึงอะน้อง
อุ้ยพอดีเลย
อย่าสูงเกินอย่าสูงเกิน
ใครสูงเกินอ่ะ
<laughs> เกือบถึงรูปแล้วใครยิงอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อแล้วแล้วไอ้ชี้ชี้ไปตรงยืนยืนขึ้นแล้วชี้ไปตรงไอ้ปลายมันน่ะเห็นไหม ไอ้ตรงข้างล่างพอดี
ไปหอนฐานไม่รู้ว่าโดนฐานหรือเปล่านะ เล่นยิงให้หมดตอนเนี้ย ใครยิงต่ำเกินวะ ยิงเข้าไป เฮ้ยกูยิงต่ำกูยิงต่ำเกินลูกหนึ่งวะ
ใครรู้บ้างหมดบอกแล้วใครรู้บ้างหมด
ไม่โดนอยู่นี่หว่า แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว แตกเข้าไป ยิงเข้าไป เอาบ้องมึงคืนต่อ
โอ้โหตาวันยิงต่ำเกินเนาะ
ถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่
ไม่นะผม
ยิงมายิงมามาจะพังแล้วจะพังแล้ว สวยสวยสวยยิงเข้าไปสวยมากสวยมาก จะพังแล้วจะพังแล้วจะเห็นแสงสว่างแล้ว
ปัง
สวยมาก
แตกตูม เดี๋ยวยิงใครอะเหรอ
Yeah.